เฮ้ยดูนั่นดิดูบนฟ้านั่นดิเฮ้ยตัวอะไรอะตัวอะไรอะโหเท่จังเลยอะบนฟ้านั่นไงดูไงดูดิ
มันฟ้านั่นอะไรอ่ะ
โอ้โหโคตรเท่เลยดู ดูดิลงมาแล้วลงมาแล้ว โอ้
ปิดปากปิดจมูกทุกครั้งที่ไอหรือจาม หลีกเลี่ยงการขยี้ตาและล้างมือบ่อยๆ เท่านี้ก็ช่วยห่างจากโรคหวัดทุกชนิดได้แล้วครับ
เคล็ดลับง่ายๆเอาไว้ดูแลตัวเองทุกวันแล้ววางใจเถอะว่าสุขภาพดีๆจะอยู่กับคุณทั้งชีวิตปรารถนาดีจากโรงพยาบาลกรุงเทพโทร 1719
ทช.1 ร่วมประมงจังหวัดตราดจับกุมผู้ลักลอบนำอุปกรณ์ทำประมงขวางในแม่น้ำตราด 40 ปากดำเนินคดีหวั่นกระทบสภาพแวดล้อม พายุฝนถล่มเมืองตราดล้าริมถนนกว่า 10 ร้านพังเสียหายต้องยกเลิกขายทันทีขนของกลับบ้าน พายุฝนกระหน่ำต้นตะแบกริมถนนล้มปิดการจราจร1เลนขณะที่ถนนในซอยก็มีต้นไม้ล้มอีก2ต้น ทช.1 ร่วมประมงจังหวัดตราดจับกุมผู้ลักลอบนำอุปกรณ์ทำประมงขวางในแม่น้ำตราด 40 ปากดำเนินคดีหวั่นกระทบสภาพแวดล้อม เวลา 10 นาฬิกาวันที่ 23 เมษายน 2563 นายพุทธชง สถิตธีรชัยกุล ผู้อำนวยการ สทช.1 และผู้อำนวยการสอท.โดยศูนย์อนุรักษ์ทรัพยากรทางทะเลจังหวัดตราดหน่วยป้องกันและปราบปรามกองตรวจการประมงน้ำจืดอ่างเก็บน้ำประแสจังหวัดระยองร่วมกับประมงจังหวัดตราดลงพื้นที่ตรวจสอบบริเวณสะพานข้ามแม่น้ำตราดหมู่ที่ 1 ตำบลวังกระแจะอำเภอเมืองจังหวัดตราดหลังพบมีการกางลอบพับได้หรือไอโง่ขวางอยู่ในลำคลองจำนวน 40 ปากซึ่งเป็นเครื่องมือประมงผิดกฎหมาย แต่ไม่มีผู้แสดงตนเป็นเจ้าของจึงได้ทำการรื้อถอนออกไปนายผู้ชงเปิดเผยว่าตามพรก.การประมงพุทธศักราช 2558 และพรก.การประมงฉบับที่ 2 พุทธศักราช 2560 เรื่องห้ามมิให้ผู้ใดใช้เครื่องมือลอบพับได้หรือไอ้โง่เป็นอุปกรณ์ที่ใช้ดักสัตว์น้ำที่มีช่องทางเข้าของสัตว์น้ำสลับซ้ายขวาอยู่ทางด้านข้างใช้สำหรับดักสัตว์น้ำซึ่งการนำไปวางในแม่น้ำลำคลองจะมีความผิดตามมาตรา 67 มีโทษตามมาตรา 147 และการตรวจสอบไม่พบผู้กระทำความผิดจึงได้ทำการรื้อถอนเครื่องมือออกจากพื้นที่และได้นำส่งพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรเมืองตราดเพื่อติดตามเจ้าของดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป พายุฝนถล่มเมืองตราดล้าริมถนนกว่า 10 ร้านพังเสียหายต้องยกเลิกขายทันทีขนของกลับบ้านเวลา 17 นาฬิกาวันที่ 23 เมษายน 2563 เกิดฝนตกหนักและลมกรรโชกแรงในจังหวัดตราดส่งผลให้หลายพื้นที่ได้รับผลกระทบจากพายุฝนและลมกรรโชกแรงป้ายประชาสัมพันธ์ของโรงเรียนอนุบาลตราดโค่นขวางฟุตบาทและถนนขณะที่ตามท้องถนนมีเศษกิ่งไม้เกลื่อนตามท้องถนนและในส่วนของพื้นที่ในเขตเทศบาลเมืองตราดบริเวณฝั่งตรงกันข้ามร้านอาหารเฟื่องฟ้าซึ่งเป็นพื้นที่โล่งมีร้านค้าหลายสิบร้านตั้งเต็นท์ขายของทั้งอาหารเครื่องดื่มและผลไม้มากกว่า10ร้านต้องได้รับผลกระทบจากลมและฝนที่ตกหนักเพราะหลังคาเต็นท์ถูกลมพัดฉีกขาดทุกร้านบางร้านที่มีลมพัดเต็นท์ล้มลงมาทั้งหมดส่งผลให้การค้าขายทั้งหมดต้องหยุดทันทีนายธนาชาติสารคุณเจ้าของร้านหม่าล่าเล่านาทีช่วงที่เกิดเหตุว่าได้สังเกตเห็นว่าเริ่มมีเมฆฝนและลมแรงตนเองจึงเริ่มเก็บของที่ร้านแล้วปรากฏว่าเหตุการณ์นั้นเกิดขึ้นเร็วมากฝนที่ตกหนักและลมกรรโชกแรงอย่างรุนแรงพัดหลังคาเต็นท์ฉีกขาดทำให้อุปกรณ์ค้าขายบางส่วนถูกน้ำฝนเสียหายซึ่งวันนี้ต้องเก็บร้านทันทีไม่สามารถขายหม่าล่าได้แล้วส่วนร้านนั้นปิด 1-2 วันเพื่อซ่อมแซมร้านส่วนนางสาวรจนามณีบุตรร้านยำไก่ยำกบกล่าวว่าก่อนเกิดเหตุตนเองเตรียมของที่จะขายแต่ไม่นานลมแรงและฝนตกหนักก็พัดหลังคาฉีกขาดน้ำรั่วไหลเข้ามาในร้านซึ่งตนเองต้องจับเต็นท์ไว้เพื่อไม่ให้เต็นท์ถูกแรงลมพัดหลังจากลมและฝนสงบลงต้องเก็บร้านทันทีเนื่องจากไม่สามารถขายอาหารได้อย่างไรก็ตามร้านผลไม้ร้านเครื่องดื่มและร้านอาหารกว่า10แห่งต้องประสบชะตากรรมเดียวกันทำให้การค้าขายในวันนี้ต้องยกเลิกทั้งหมดเพราะถูกลมพายุพัดร้านอุปกรณ์เสียหายทำให้ไม่สามารถทำกินได้
รถตู้ร่วมบขสบริษัทเกาะช้างกรุงเทพเดินรถ คุณสามารถสำรองที่นั่งได้ล่วงหน้าก่อนเดินทาง 7 วัน อนุสาวรีย์ใต้สถานี BTS อนุสาวรีย์โทร 090 818 1828 สถานีขนส่งหมอชิด ช่องขายตั๋วที่ 43 โทร 084 148 1551 สถานีขนส่งตราด โทร 039 525 222 ท่าเรือเฟอร์รี่ โทร 090 818 1833 เกาะช้างฟังอ่าวสับปะรด โทร 090 818 1844 สถานีขนส่งเอกมัย โทร 090 818 1855 เอกมัยรถออกเวลา 6 นาฬิกา 8 นาฬิกา 10 นาฬิกา 12 นาฬิกา 16 นาฬิกา และ 18 นาฬิกา
พายุฝนกระหน่ำต้นตะแบกริมถนนล้มปิดการจราจร1เลนขณะที่ถนนในซอยก็มีต้นไม้ล้มอีก2ต้นเวลา 17 นาฬิกาวันที่ 23 เมษายน 2563 ได้เกิดพายุฝนฟ้ากระหน่ำอย่างรุนแรงในพื้นที่อำเภอเมืองตราดได้ส่งผลกระทบหลังฝนและลมสงบลงโดยการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคจังหวัดตราดได้รับแจ้งจากเจ้าหน้าที่กู้ภัยสว่างบุญช่วยเหลือว่าเหตุไฟไหม้ที่บริเวณ หน้าสนามบิน 207 ตำบลวังกระแจอำเภอเมืองจังหวัดตราดฝ่ายซ่อมบำรุงของสำนักงานการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคจังหวัดตราดได้นำอุปกรณ์และเจ้าหน้าที่เดินทางมายังที่เกิดเหตุพบว่าเป็นสายไฟแรงสูงได้ขาดและตกลงพื้นและมีร่องรอยไฟไหม้ที่สายไฟฟ้าจึงได้ทำการตัดกระแสไฟฟ้าก่อนที่จะทำการซ่อมแซมจนใช้งานได้ขณะเดียวกันที่ตำบลหนองสโนอำเภอเมืองจังหวัดตราดรับแจ้งมีต้นไม้ล้มขวางการจราจรบริเวณถนนสายตราดแหลมงอบพบว่าเป็นต้นตะแบกที่มีความสูงประมาณ 8 เมตรล้มลงพาดกับถนนทำให้การจราจรของรถยนต์ไม่สามารถผ่านไปได้1เลนอาสาสมัครกู้ภัยหลักเกาะได้นำกำลังคนและเลื่อยยนต์มาทำการตัดแต่งกิ่งและช่วยกันเก็บเคลื่อนย้ายออกจากถนนซึ่งใช้เวลาประมาณ 30 นาทีนอกจากนี้ยังพบว่าภายในซอยบ้านปากคลองน้ำเชี่ยวที่อยู่ใกล้กันมีต้นไม้เป็นต้นกระถินนรงค์จำนวน2ต้นใหญ่ สูงกว่า 10 เมตรได้ล้มลงจำนวน2ต้นเนื่องจาก ส่วนปลายของต้นกระถินนรงค์ได้พาดผ่านกับต้นไม้ที่ฝั่งตรงกันข้ามและสายไฟเจ้าหน้าที่การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคจังหวัดตราดได้เดินทางมาทำการซ่อมแซมส่วนต้นไม้เจ้าหน้าที่กู้ภัยหลักเกาะทำการช่วยกันตัดและเคลื่อนย้ายออกเช่นกัน จังหวัดตราดกำหนดจัดงานวันรัฐพิธีวันคล้ายวันสวรรคตสมเด็จพระนเรศวรมหาราชนายณัฐพงษ์สงวนจิตรองผู้ว่าราชการจังหวัดตราดปฏิบัติราชการแทนผู้ว่าราชการจังหวัดตราดเปิดเผยว่าคณะรัฐมนตรีได้มีมติเมื่อวันที่ 29 พฤศจิกายน 2548 กำหนดให้ทุกวันที่ 25 เมษายนของทุกปีซึ่งเป็นวันคล้ายวันสวรรคตสมเด็จพระนเรศวรมหาราชโดยกำหนดให้หน่วยงานภาครัฐประกอบรัฐพิธีเพื่อสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณเชิดชูพระเกียรติคุณพระปรีชาสามารถที่เลื่องลือปรากฏว่าอยู่ในประวัติศาสตร์ตราบเท่าทุกวันนี้จังหวัดตราดจึงได้กำหนดจัดพิธีวางพวงมาลาถวายราชสักการะพระบรมสาธิสลักษณ์สมเด็จพระนเรศวรมหาราชขึ้นที่ศาลาประชาคมจังหวัดตราดในวันเสาร์ที่ 25 เมษายน 2563 ตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกาเป็นต้นไปทั้งนี้เพื่อเป็นการน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณและแสดงความจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ที่พระองค์เป็นพระมหากษัตริย์ผู้ทรงคุณอเนกอนันต์ต่อแผ่นดินสยามประเทศทรงกอบกู้เอกราชชาติสยามจากการเป็นเมืองขึ้นของพม่าในสมัยอยุธยาทรงกระทำยุทธหัตถีจนชนะพระมหาอุปราชผู้สำเร็จราชการกรุงหงสาวดีและทำศึกสงครามต่อเนื่องหลายครั้งจนชนะพม่าอย่างเด็ดขาดในสมัยนั้นทรงปกครองบ้านเมืองด้วยทศพิธราชธรรมประชาชนอยู่ดีมีสุขสมเด็จพระนารายณ์มหาราชทรงเสด็จสวรรคตเนื่องจากทรงพระประชวรในขณะยกทัพไปทำศึกที่เมืองห้างหลวงปีมะเสงพุทธศักราช 2148 เดือน 6 ขึ้น 8 ค่ำในขณะพระชนมายุ 50 พรรษาเพื่อเป็นการน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ท่านทางจังหวัดจึงขอเชิญชวนข้าราชการพร้อมใจกันแต่งกายด้วยเครื่องแบบปกติขาวหรือเครื่องแบบปฏิบัติราชการแขนยาวเข้าร่วมพิธีทั้งนี้ทางจังหวัดขอความร่วมมือผู้เข้าร่วมพิธีต้องผ่านการตรวจคัดกรองก่อนเข้าสู่พิธีณจุดคัดกรองและหากมีไข้หรือมีอาการไอจามขอความกรุณางดเข้าร่วมพิธี